โอเคครับก็ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอน โปรแกรม Flash 2 นะครับสำหรับ Flash cmw หรือ twrp นะครับ ลงบนเนี่ยเลยผ่านครับผ่านแอป Flash 2 ได้เลยครับ ครั้งแรกครับต้อง ก่อนอื่นก็ผมสอน root ไม่สอน root สอน root เลยก็ได้ครับ ไม่สอนดีกว่า King Root นะครับ ตัวนี้นะครับ ติดตั้งปุ๊บข้างในมันจะให้ดาวน์โหลดตัวของมันอีกหรือเปล่านะครับ แต่ที่ผมลองมาแล้วมาให้ลองดาวน์โหลดนะครับ ก็ดาวน์โหลดไปครับ ก็จนเสร็จติดตั้งจนเสร็จแล้วก็restart หนึ่งรอบนะครับก็ จะได้ root access แล้วเรียบร้อยนะครับ ผมใช้ super user ที่ต้องแฟลชผ่านนะครับแฟลชเอา นี่นะครับ ต่อไปก็ Flash 2ครับ โอเคครับ Flash 2ก็ใช้ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เลยครับ Flash 2ครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราจะไปที่ โปรแกรมมันก่อนเลย ก่อนอื่นนะครับ เราต้องไปให้มัน access ก่อน นี่นะครับ มันก็จะ access แล้ว ไม่ต้องครับเขาก็แค่กดเข้ามาในแอปเลยก็ได้นะครับ เมื่อมันจะขึ้นให้สิทธิ์นะครับแถวๆนี้จะขึ้นคำว่าให้สิทธิ์กับว่าอะไรอันสักอันหนึ่งนะครับ อัปเดตนะครับ เราไม่ต้องกดอัปเดตนะครับ โอเคครับ backup นะครับ ผมจะ นี่คลิปแรกคลิปสองคลิปสามตอนนี้ก็คลิปสี่แล้วก็บวกไปนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไปเลยก็ได้ครับ การลืมก็สมมติอันเก่า ก็พิมพ์ไปว่า back ผมก็พิมพ์ไป B1 อะไรครับ อันนี้เป็น B2 ครับ B1 แล้ว backup นะครับ คือมันเป็น เราก็บอกว่าในโฟลเดอร์นั้นมันคือ TWRP นะครับของผม ก็พอเสร็จแล้วก็มี kernel ให้ backup นะครับ kernel ก็บวกนะครับ มันคือ Linux 3.411 ผมก็พิมพ์ไปว่า kernel ดีกว่า kernel D คือ kernel backup นะครับ go จะ backup สองอันแล้ว ต่อไปแล้วก็ไปที่แฟลชครับข้างบน โอเคนะครับ พอ ก่อนที่จะมีไฟล์แฟลชนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีไฟล์แฟลชใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องไปดาวน์โหลดนะครับ ขั้นตอนดาวน์โหลดนี้ผมก็ ไม่สอนดีกว่านะครับ ไม่สอนก็บอกดีกว่าว่าโหลดยังไง เออ แล้วนะครับ เข้า Google นะครับแล้วพิมพ์ว่า XDA นะครับ แล้วกด go ก่อน เดี๋ยวไม่เห็นภาพนะครับ ออกเลยแป๊บนึง นะครับนี่คือ Google นะครับ เราพิมพ์ว่า XDA นะครับ แล้วค้นหานะครับ XDA นี่เลยคือจะขึ้นอันแรกอยู่แล้วครับ XDA Developer ครับโอเคครับ เราก็จะ search path ตรงนี้นะครับ รอหน่อยครับ ผมโหลด มันบิดในคอมไว้ ก็เราก็จะพิมพ์ชื่อรุ่นโทรศัพท์เราไปเลยนะครับ ตรงที่ไฟล์ไดเนี่ยนะครับ พิมพ์ไปว่าแกน2 GRAND นี่หว่า ตอนอัดนี่เครื่องกระตุกนิดนึงนะครับโอเคครับแกน2ก็จะเข้าไปในไดมันนะครับก็เข้ามันจะมีขึ้นมาหลายหน้า ก็ผมเลือกหน้านี้นะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่หัวข้อนะครับ หัวข้อตรงนี้นะครับ ดูนะครับเอาเป็นนี่ครับ development นะครับ ความจริงเข้าอันไหนก็ได้นะครับแล้วเข้าอันนี้ก็เน็ตช้านิดนึงนะครับในคอมผมโหลดไว้โอเคนะครับ ขึ้นมาครับ มันจะเจอแท็บนี้ ส่วนใหญ่ครับจะเจอแท็บนี้นะครับ ที่มันมี forum ROM kernel tool นะครับ เราเข้าไปที่ tool นะครับ ครับนี่นะครับ มันจะมีให้โหลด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 นักหนาเลย TWRP นะครับ ไม่งั้นเราก็พิมพ์ไปใน Google นะครับ พิมพ์ไปว่า TWRP แล้วพิมพ์ว่า TWRP ครับ แล้วเขียนด้วยว่าชื่อรุ่นของเราตามหลังครับ จากนั้นนะครับ เราก็ไป Flash Tool นะครับเราต้องแตกไฟล์ก่อนใช่ไหมครับ แตกไฟล์แอปนี้มันเป็นแอปสำหรับนี่โดยเฉพาะนะครับ ผมว่าไปใน My File ดีกว่า ไปใน My File นะครับ แล้วก็ไปที่ Apple Store ครับ แล้วก็แตกไฟล์มาครับ มันจะได้เป็นแล้วเราก็ไปแตกไฟล์นะครับ มันจะได้เป็น recovery ขึ้นมาใช่ไหมครับ recovery.im เดิมครับ ก็กดไปนี่ครับ แล้วกดที่เราเอาไปไว้นะครับ ผมเอาไว้ในเมมนี่นะครับ recovery นี้นะครับ แล้วกด yes หนึ่งทีครับ แล้วก็มันจะมาให้กด restart เครื่องก็กดนี่ครับ กด yes ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว ก็สวัสดีครับ พอแล้ว